อาจารย์ดร.สรายุค่ะ ในเรื่องราวที่จะนำไปสู่การปรับแก้โปรแกรมนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวทางการประเมินค่ะท่านอาจารย์
ครับเรียนท่านด้วยนะครับ ครับผม ครับผมมี2ประเด็นนะครับนอกเหนือจากที่คอมเมนต์คุณสายฟ้าไปก่อนหน้าสำหรับงานนี้ประเด็นที่1เนี่ย ให้ผู้วิจัยไปทบทวนว่าเรื่องของทักษะการคิดเชิงวิพากษ์เวลาเราจะประเมินนั้นเนี่ยเราต้องประเมินที่ตัวครูเป็น consequence ว่าครูเกิดทักษะการคิดเชิงวิพากษ์แล้วหรือยังถ้าครูเกิดแล้วก็ต่อเนื่องว่าแล้วเด็กเกิดตามไหมอันนี้โดยฐานคิดที่ว่าอะไรครับแม่ปูลูกปูนะครับครูจะต้องมีก่อนถึงจะไปพัฒนาผู้เรียนให้มีได้ส่วนจะใช้วิธีการใดก็หลากหลายผันแปรไปตามบริบทของรายวิชาบริบทของผู้เรียนบริบทของสิ่งที่เกี่ยวข้องหน้างานก็ว่าไปแต่เราต้องการเน้นว่าทักษะการคิดวิเคราะห์โดยฐานคิดว่าถ้าเด็กจะเกิดครูต้องมีก่อนอันนี้คือ step ที่1แต่ step ที่2เนี่ยโดยหลักการของ cooperative learning เป็น parallel ถ้าเด็กโตนะครับทั้งครูและเด็กนะเกิดร่วมกันเพราะว่า everyone can be teacher ถ้าอันนี้สำหรับเด็กโตเนี่ยอาจจะเป็น parallel ได้โดยเชื่อว่าอะไรครับมันเกิดไปร่วมกันกับกิจกรรมที่มีการอะไรครับการให้ความเห็นและการวิพากษ์ หรืออาจจะแยกก็ได้สำหรับเด็กเล็กเป็นแม่ปูลูกปูสำหรับเด็กโตเนี่ยเป็นแบบ parallel อันนี้มันก็จะทำให้สิ่งที่ผมกังวลว่าเฮ้ยคุณจะ one size fit all ได้ทั้งขั้นพื้นฐานเลยเนี่ย มันดูแล้ว มันดูแล้วลำบากเพราะว่าป.1 ถึงม.6 เลยเนี่ยมัน vary เยอะมาก นะครับให้ไปทบทวนดูเนาะนะครับส่วนประเด็นที่2ทั้งงานของคุณและสายฟ้าเนี่ยเขียนเอาไว้ใน proposal พอเห็นใน proposal ว่าเอ้าคุณบอกว่าคุณจะประเมินประสิทธิภาพของโปรแกรมด้วย นะครับแล้วประสิทธิภาพคุณนิยามยังไงล่ะ ประสิทธิภาพคงต้องนิยามกันให้ชัดนะครับแล้วคุณก็ต้องประเมินไปตามนั้น เพราะคำว่าประสิทธิภาพนั้นเนี่ยถ้าโดยความเข้าใจของอะไรครับของเวลา ของสายผู้สอนเนี่ยเขาทำสื่อ นะครับก็ต้องไปประเมิน E1 E2 แบบนั้นเนี่ยนะครับคุณประเมินแบบนั้นหรือเปล่าแต่ตัวแปรตามของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นวัดเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะครับแต่ถ้าวัดสมรรถนะครูเรื่องของอะไรครับเรื่องของ cognitive ก็เป็น subset จะประเมินเยี่ยงนี้หรือไม่อย่างไรไปนิยามให้ชัดนะครับพร้อมใช้คำว่าประสิทธิภาพด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอ ข้อเสนอแนะจากท่านดร.กำพลค่ะ
ครับ ก็เห็นด้วยกับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ แนวทางการประเมินนะครับ มีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือ เมื่อเราดำเนินการปรับวัตถุประสงค์อะไรต่างๆ ก็ต้องมาปรับแนวทางการประเมินให้ชัดนะครับ แต่ว่าที่เขียนไว้ใน 5.2 ก็คือ การประเมินทักษะการจัดการเรียนรู้นะครับ อันนี้น่าจะประเมินครูนะครับ แต่ใช้แบบสังเกตพฤติกรรมนะครับ อันนี้น่าจะไม่เหมาะเนาะ ถ้าสังเกตพฤติกรรมอะไรต่างๆ มันน่าจะเหมาะสำหรับเราครูไปสังเกตเด็กอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ให้ชัดนะครับ ซึ่งมันก็ต้องย้อนกลับไปที่นิยามศัพท์นะครับ ว่าเรานิยามศัพท์ว่ายังไง 5.2 ครับ โทษครับ 5.2 เมื่อกี้เป็น 5.3 ครับ ก็คือ ประเมินทักษะเชิงวิพากษ์ของนักเรียน จากการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อ้าว ประเมินทักษะเชิงวิพากษ์แล้วทำไมต้องมาเอาผลสัมฤทธิ์นะครับ ผลสัมฤทธิ์มันน่าจะเป็น คนละส่วนกันนะครับ อันนี้น่าจะต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ก็ได้แนวทางแล้วนะคะว่าจะไปประเมินจะไปปรับแก้ยังไงนะคะ ท่านสุดท้ายในเรื่องของแนวทางการประเมินค่ะ ท่านดร.เจนภพค่ะ